เป็นคนไทย อยู่ใน
พบุรุษไทยทั้งหมดแถวตรง กราบ สวากขาโตเป็นแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา ความรักอยู่รอบรอบตัวฉัน
ชัยสวัสดีค่ะ โชคชัยสวัสดีครับ โชคชัยสวัสดีค่ะพี่
และสิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้ลอยไปกับกระทงนะคะและเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเอาไว้นะคะให้คงอยู่สืบไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
การทำกระทงนะคะ เด็กๆทุกๆคนนะคะ ควรทำจากวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายนะคะ เช่นใบตองกาบกล้วยนะคะผักแสดงออกถึงความเป็นไทย และน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงมีพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ ทั้งในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
นพธิดาอารีราช เด็กชายวชิรวิทย์เก่งการ
Good morning, Mister Udom Pataro, Director of Chokchai School. I'm here to M C the kindergarten student and speak about Loy Krathong Day activities in two thousand twenty-five. This year activities include the following objectives.
One, to allow students to participate in activities from diverse upland. Two, to allow students to continue Thai cultural tradition and preserve them. Three, to allow students to be proud of being Thai and apply it in their daily life. Now, I would like to invite the chairman to open the Loy
จากมูลผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิตข้าพเจ้าเป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลกล่าวรายงานกิจกรรมวันลอยกระทงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ในหัวข้อสืบสานประเพณีลอยกระทงทุกปีตามวิถีไทย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจากประสบการณ์ตรง
สอง เพื่อให้นักเรียนได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยและอนุรักษ์ความเป็นไทย สาม เพื่อให้นักเรียนภาคภูมิใจในความเป็นไทยและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานกิจกรรมวันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนเชิญค่ะ
ผู้จัดทำกิจกรรมนักเรียนที่น่ารักทุกคน รู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้น ภายใต้แนวคิด สืบสานประเพณีลอยกระทงทุกปีตามวิถีไทย เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยและเพื่อให้นักเรียนทุกคน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของน้ำ รวมถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อันเป็นมรดกทางธรรมชาติของคนไทย กิจกรรมในวันนี้เป็นการน้อม ถวายความอาลัยและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ในทุกภูมิภาค โดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการลอยกระทงในกิจกรรมปีนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนใช้โอกาสเรียนรู้และร่วมแสดงถึงความกตัญญู ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รวมถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาติไทยให้คงอยู่สืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควร ขอเปิดกิจกรรมวันลอยกระทง ของโรงเรียนโชคชัยรังสิตระดับอนุบาลปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและร่วมศึกษาประเพณีสืบไปขอบคุณครับ
ความสำคัญของโคมลอยนะคะคือการบูชาพระธาตุและปล่อยทุกข์หรือการลอยเคราะห์ให้พ้นไปจากชีวิตนอกนอกจากนี้นะคะยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความปรารถนาและเป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ ที่เชื่อมโยงในสังคมเข้าด้วยกันผ่านประเพณีนะคะเรานะคะ
และเชื่อกันว่านะคะประเพณีลอยกระทงนะคะเริ่มมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะเรียกว่าการลอยพระประทีปนะคะหรือการลอยโคมนะคะต่อมาได้พัฒนามาเป็นการประดิษฐ์กระทงรูปดอกบัวตามตำนานนางนพมาศเพื่อบูชาพระพุทธบาทที่แม่น้ำนวทางทีนะคะและในปัจจุบันนะคะเพื่อเป็นการขอ
ท่านประธานในพิธีนะคะร่วมลอยกระทงค่ะ
ตอนนี้นะคะ ลอยกระทงของเรานะคะกิจกรรมลอยกระทงของเรานะคะได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ดวงนะคะจะส่งแสงสว่างนะคะวันนี้เด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะลูกอย่าลืมนะคะลูกเราไปสืบสานประเพณีกันนะคะลอยกระทงทุกปีนะคะตามวิถีไทยนั่นเองนะคะ
นะคะและเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยของเราอันดีงามไว้ให้ลูกหลานนะคะชั่วลูกชั่วหลานของเรานะคะ
และวันนี้นะคะส่วนมากเด็กๆก็จะนำกระทงวัสดุวัสดุในการย่อยสลายนั่นเอง